แม่อ้อมไม่มีคลิปนะคะ มีแต่เรื่องมาคุยให้ฟังเฉยๆ ก็คือเรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องของนางเปิดเจ้าสีทอง วันนี้ช่วงเช้าแม่อ้อมมีลงคลิปไปเพราะว่าแต่ฝนมันก็ตกแล้วนะคะ แต่ว่ามันสว่างใช่ปะแม่อ้อมก็ถ่ายได้ แต่แล้วเมื่อเย็นนี้แม่อ้อมไปก็6 โมงทีนี้มันมืดมากแม่อ้อมถ่ายไม่ได้ ก็แม่อ้อมก็ให้นางเปิดกินยาแก้กำจัดเห็บหมัดไปแล้วล่ะค่ะ ก็คือไปจอดนางเปิดไปอยู่บ้านหลังนั้นนะคะหลังที่เขาว่านั่นแหละ ไปอยู่ใต้รถเขาแม่อ้อมเห็นละทำไงล่ะ ก็เลยเอาอาหารเปียกใส่จาน ซึ่งเป็นจานกระดาษนะคะ แล้วก็บดบดบดเสร็จก็เอายาใส่ลงไป ก็คือครึ่งครึ่งหนึ่งเพื่อให้มันกินให้หมด ก็คือใส่แค่ครึ่งเดียวนะคะ แล้วก็เอาไปวางไว้ให้ที่ใต้ท้องรถของบ้านนั้นแหละค่ะ บ้านที่มันว่าแม่อ้อมนั่นแหละ ก็เสร็จแล้วแม่อ้อมก็ทำเป็นเดินไม่รู้ไม่ชี้กลับมานะคะ ก็คือเอาไปวางไว้แอบแอบข้างๆ จะเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เพราะว่ามีกล้องอยู่น้องไม่รู้มันจะเห็นหรือเปล่า ก็เอาไปวางไว้ให้นางเปิด แล้วก็ที่เหลือครึ่งหนึ่งก็เลยให้นางเปิดสองไป เพราะว่านางอยากกินอาหารเปียกมาก ก็เลยให้นางกินไป ก็เดี๋ยวตอนเช้าพรุ่งนี้เช้าถ้าแม่อ้อมถ่ายคลิปได้แม่อ้อมจะถ่ายมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ก็คือก็นางเปิดก็คือไม่ต้องไปห่วง เพราะว่านางเปิดก็อยู่กับเจ้าสีทองอะค่ะ แล้วก็คงจะไปเที่ยวไหนตอนไหนอะอาทิตย์หนึ่งนะ มันไปทีนึงเนี่ย <laughs> มันดีแล้วไม่ไปนานกว่านี้นี่มันไปอาทิตย์หนึ่งนะเออดูความที่มันชอบเที่ยวสิคะ นะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของคุณชายฝนนะคะ คุณชายฝนเนี่ย ค่อนข้างร้ายมาก นะคะFC คุณชายฝนแม่อ้อมแจ้งให้ทราบเลยว่าร้ายมากค่ะ หิวก็ร้อง ปวดฉี่ก็ร้อง ปวดอึก็ร้องนะคะ เมื่อตอนกลางวันแม่อ้อมนั่งอยู่ในห้องเนี้ย ทีนี้ก็ได้ยินเสียงร้องฝนมันตกทั้งวันไงคะตอนเช้าก็ฉี่ไปแล้วคือเปียกรอบนึงแล้วเปียกรอบนึงแม่ก็บอกแม่อ้อมเช็ดตัวหน่อยไม่ยอมให้เช็ดนะคะสะบัดสะบิ้งไม่ยอมให้เช็ดกว่าจะเช็ดได้ ก็คือออกมานอนนอกกรงเพราะว่าในกรงตัวเองเข้าไปทำเปียกไว้หมดเลยไงเพราะฝนมันตกทั้งวัน แล้วก็ เมื่อตอนกลางวันเหมือนกัน ได้ยินเสียงร้องแม่อ้อมก็ตกใจสิวิ่งใหญ่เลย ปรากฏว่ามาดูหน้าบ้านจะฉี่ค่ะ ร้องแค่ฝนตกแล้วจะให้ทำไง คือฝนตกแล้วก็ปวดฉี่จะให้แม่อ้อมมาร่มมากางให้หรือไง แม่ก็ถามนะคะว่า ฝนจะฉี่เนี่ยต้องให้แม่กางร่มให้ไหม ก็มองหน้าแม่อ้อมทำตาแบ๊วๆแล้วก็ฉี่ไปแล้วก็กลับเข้าไปนอนค่ะ เอาค่ะ เอากับฝนสิคะหิวก็ร้องปวดฉี่ก็ร้องปวดอึก็ร้องนะคะ คือทำให้เราตกใจไงได้ยินเสียงก็แก๊กก็แก๊กเนี่ยแม่อ้อมก็วิ่งแล้วนั่งอยู่ในเนี้ยได้ยินเสียงก็แก๊กแก๊กแม่อ้อมก็วิ่งแล้ว นะคะ คือเราพูดจริงๆเพราะมันก็เหมือนกับตัวเองหลอนอะคือได้ยินไม่ได้เลย ได้ยินเสียงกระพวนไม่ได้เลยอะนิดนึงก็เดินหน่อยนึงก็เดิน ถ้าอยู่บ้านทั้งวันคือเดินทั้งวันเหมือนกัน นั่งอยู่ตรงไหนก็ได้ยินเสียงก็ต้องวิ่งไปดูแล้ว เพราะว่าเป็นห่วงว่ากลัวหลบฝนจะชัก นะคะ แล้วก็ ตั้งแต่หลบฝนกินยากระตุ้นภูมิ ซึ่งแม่อ้อมก็ซึ่งยากระตุ้นภูมิเนี่ยจริงๆน้องต่ายแม่อ้อมเคยให้กินแต่แม่อ้อมก็ไม่ได้นึกถึง หลบฝนนะคะ ก็คือความที่เราไม่รู้อะเราไม่เคยเลี้ยงหมา แต่น้องต่ายแม่อ้อมเคยให้กินอยู่ แต่ตั้งแต่หลบฝนกินยากระตุ้นภูมิมาประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็ดีขึ้นนะคะ คือหลบฝนจะไม่มีกลิ่นตัว คือแม่อ้อมรู้สึกไปเองหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าไม่ได้กลิ่นตัวหลบฝนนะคะ คือไม่เหม็นนะปกติอาทิตย์หนึ่งก็จะเหม็นละ หรือไม่กี่วันก็จะเหม็นและอาบน้ำเงี้ย ทีนี้ตอนนี้เขาอาบน้ำเขาก็ไม่ได้อาบแชมพูยานะคะ ก็คืออาบแชมพูปกติ ของยี่ห้ออะไรไม่รู้ขวดสีส้มๆมาก็เคยอาบอยู่เหมือนกัน แล้วก็อาหารที่หลบฝนกินตอนนี้ก็คือกินDog Enjoy สูตรเจผสมกับ Dog Enjoy ที่เป็นสูตรแซลมอนอยู่นะคะ ซึ่ง2ตัวนี้ก็ราคาไม่แพงนัก แม่อ้อมก็ไปดูโปรแพนนะ ซึ่งหลบฝนก็เคยกินโปรแพนอยู่แต่ว่าโปรแพนในเม็ดมันใหญ่แม่อ้อมไม่อยากให้กิน แต่ดูอ่านดูแล้วรายละเอียดเนี่ยก็คือโอเคหลบฝนกินได้ มันแพงนะคะ 2,000 กว่าบาท12 กิโล 2,000 ประมาณนั้น ก็ แม่อ้อมให้กินตัวนี้ไปก่อนแหละ เพราะว่าเขาก็ปกติดี เขากินสูตรเจตัวเนี้ย แล้วก็กินแซลมอนนะคะ ก็คือกินประเภทปลาได้ ปลาทูน่าได้ แต่ว่าห้ามกินเนื้อสัตว์ใดๆทั้งสิ้นเลย หลบฝนกินไม่ได้เลย และทีเนี้ยวันเนี้ย แม่อ้อมก็มีหยำๆนิดนึงเผอิญ อะไรนะ เจอไฮอ่ะเขาแถมมาเป็น stick นะคะ หอมมาก stick กลิ่นนมผสมไก่นิดๆแม่อ้อมให้กินแค่2เส้นละค่ะ ก็สงสารฝนมันอ่ะ ก็ให้กินแค่2อันเล็กๆเองอ่ะมันหอมอ่ะของฟรีก็กินไปแล้วกันมันหอม ก็เดี๋ยวต้องมาดูคงไม่ชักหรอกค่ะ แค่2อัน แล้วก็กินแก้วมังกรไปตอนบ่ายนะคะ เช้ากินอาหารเม็ด ผสมไข่ต้มนะคะ แล้วก็พอ สายๆหน่อยวันนี้มีติ๊บก็คือมี คัสติ๊ก2อันนะคะ แล้วพอประมาณ3โมงก็คือมองหน้าร้องแล้วก็มองหน้าแม่อ้อมก็ให้กินแก้วมังกรไปครึ่งลูกนะคะ แล้วเย็นก็กินอาหารอีก ก็คือ มันอ้วนไหมคะ แต่อาหารแม่อ้อมลดลงแล้วนะ จากเคยให้กินกัน2กระป๋องครึ่งเหลือแค่ประมาณไม่ถึง2กระป๋องค่ะ ก็คือลดแล้วนะคะ แต่ว่าบางทีก็จะมีแบบมีออเดอร์มีเขาเรียกว่าอะไรล่ะ มีทิปปิ้งค่ะ <laughs> ใช่ไหมใช่ทิปปิ้งไหมแม่อ้อมก็ไม่รู้นะแบบว่าใส่ลงไปให้อย่างเช่นอาจจะมีโรยไข่ต้มไว้ด้านข้างนะคะ หรือตอนเย็นก็เป็นแครอทด้านข้าง แต่ก็ไม่ทุกวันนะคะ ไม่ได้ทุกมื้อวันนี้ไม่ได้กิน คือเป็นบางมื้อที่แม่อ้อมให้นะคะ ก็ คุยแป๊บเดียว2เรื่อง5นาทีแล้วอะค่ะ ขอบคุณ FC นะคะแม่อ้อมไม่มีคลิปจริงๆ เพราะว่าฝนมันตกหนักตกมาก ตกทั้งวันเลยค่ะวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ